บารมีหลวงพ่อโสธร ศูนย์รวมจิตใจชาวแปดริ้ว ลุ่มน้ำบางปะกง สายน้ำแห่งมังกร วิถีความเจริญรุ่งเรือง ตลาดบ้านใหม่100 ปี มนต์ขลังวิถีชุมชน ผ้าสีดอน สีหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธร สะท้อนแม่น้ำบางปะกง วัดสมานรัตนาราม ขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เอาละครับแน่นอนว่าลำดับสุดท้ายนี้นะฮะเราจะขอกราบเรียนเชิญครับท่านผู้ว่าได้ให้เกียรติตีฆ้องเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ให้กับนักมวยทีมไทยไฟท์ของเราหน่อยนะครับ
และถือว่าเป็นการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้และเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวขออ่นุญาตนะครับเดี๋ยวคุณเป๊กจานนับจังหวะ
ใช
1 2 3 นะครับแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะทีมภาพทีมช่างภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งรอพร้อมกันเลยนะครับทุกคน
เอาละครับทีมภาพพร้อมนะครับ ทีมสื่อมวลชนที่วันนี้มาดูกันนะฮะพร้อมนะฮะ ยกขึ้นถ่ายพร้อมกันได้ในการตีฆ้องพร้อมกันนะครับพร้อมนะครับผมจะให้สัญญาณนับ1 2 3
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับทุกคนครับ ความเป็นสิริมงคลได้เกิดขึ้นแล้วและถือว่าเป็นการเปิดการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับ
แน่นอนครับเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ทุกท่านครับถ้าคุณเปิดช่อง 8 อยู่แล้วเจอพวกเราแบบนี้ความสนุกความเร้าใจเกิดขึ้นทุกวินาทีแน่นอนนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ไทยไฟท์ลูกหลวงพ่อโสธรครับตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณขจรเกียรติรักพานิชมณีครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตเรียนถามครับท่านครับท่านมีนโยบายอย่างไรในการที่จะเพิ่มแล้วก็พัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของฉะเชิงเทราครับท่านเรียนเชิญครับ
ได้ครับ ครับ ครับก็ก่อนอื่นต้องผมนายขจรเกียรติ รักพานิชมณีผู้ว่าการจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานลูกหลวงพ่อแล้วก็ทีมงานจัดไทยไฟท์นะครับที่มาจัดที่จังหวัดฉะเชิงเทรา8 ริ้วเราทำให้จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราบางท่านอาจจะรู้จักในเรื่องของเป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่ว่าจริงๆแล้วเรายังมีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการเกษตร ผมก็เชื่อว่าการจัดงานไทยไฟท์วันนี้จะทำให้คนรู้จักกิจกรรมนี้มากขึ้น เรามีวัดหลวงพ่อโสธรวรารามวรวิหารนะครับเรามีวัดสมานรัตนาราม เรามีวัด ฉุกเชอแล้วยังมีอีกหลายๆวัดนะครับในสายมูในสายที่เป็นศาสนสถาน นอกจากนั้นเรายังมีแม่น้ำบางปะกงนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนใช้เดินทางหรือว่าสัญจรในการท่องเที่ยวนะครับสินค้าทางการเกษตรเราก็มีชื่อเสียงนะครับเรามีมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
เรามีมะม่วงน้ำดอกไม้ สีทองนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้นำเรียนแล้วเนี่ยถ้าจังหวัดซึ่งมีนโยบายในการสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยจะสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยได้เกิดความสะดวกความสบายและความสะดวกความปลอดภัยในการเดินทางนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วง
ครับ
2 ปีที่ผ่านมาอาจจะติดเรื่องโควิดนะครับโควิดก็อาจจะมีคนมาเที่ยวน้อยหน่อยแต่ช่วงนี้โควิดซาลงแล้วการเดินทางการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางก็ดีขึ้นและก็จะแล้วเสร็จ
ครับ
บายพาสตรงแยกบ้านโพเนี่ยก็จะแล้วเสร็จประมาณภายในเดือนนี้นะครับก็จะทำให้การเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของความสะอาดเมืองท่องเที่ยวคงต้องช่วยกันนะครับพี่น้องชาวฉะเชิงเทราต้องช่วยกันดูแลเรื่องของความสะอาดคนมาแล้วถ้าเมืองสะอาดเขาก็อยากจะมาอีกนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่เคยมาเที่ยวแล้วก็ขอให้มาเที่ยวอีกใครที่ยังไม่เคยมาก็ขอให้บอกต่อๆกันให้มาเที่ยวฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางประมาณสักชั่วโมงเศษนะครับสามารถเดินทางได้ทั้งทางรถทางรถไฟท่านมาเครื่องบินก็ได้นะครับมาลงที่สุวรรณภูมิใช้เวลาเดินทางจากสุวรรณภูมิมาถึงเราประมาณ40
ครับ ครับผม
นาทีนะครับ
โอ้โหฟังขนาดนี้ก็มีความสุขแล้วนะครับถ้ามาเที่ยวที่นี่จะมีความสุขขนาดไหนฝากด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลุยกันต่อกับคุณเป๊กบนเวที